สวัสดีครับวันนี้มาพบกับช่อง Bank PII โอ้โหไหลจะพังอยู่แล้วเพื่อนๆวันนี้เดี๋ยวผมจะพาเพื่อนๆไปเที่ยวงานงานพระปฐมเจดีย์ครับเป็นงานประจำปีจัดเก้าวันและที่สำคัญลืมบอกวันนี้มีผู้ใหญ่ใจดีมานี่นี่แท้แล้ว Oppo เอ เก้าสาม โทรศัพท์รุ่นใหม่มาใหม่และที่สำคัญมีสองสีฟิงนี่สีขาว Metallic White แล้วก็สีดำ Matte Black ผมบอกเลยว่าโทรศัพท์ Oppo เอ เก้าสาม เนี่ยเบาและบางมากโอเคครับเพื่อนๆก็ไหนๆวันนี้เราได้ของใหม่มาแล้วเดี๋ยวเราไปลองของกันไปถ่ายรูปสวยๆนี่ดูดิเห็นกล้องไหมเขาต้องมีดีเรื่องกล้องนี่มีกล้องด้วยนี่กล้องหน้าอีกตอนนี้เย็นแล้วเดี๋ยวเรารีบไปลองของใหม่กันหน่อยโอเคป่ะเพื่อนๆเดี๋ยวเราไปเจอกันที่งานพระปฐมเจดีย์เลยโอเคครับตอนนี้เราก็มาอยู่ที่งานองค์พระปฐมเจดีย์แล้วเดี๋ยวก่อนอื่นเราต้องไปวัดไข้ก่อนแล้วเราจะเข้าไปนมัสการหลวงพ่อกันครับนี่เดี๋ยวเราต้องมีแมสคนก็เริ่มหลั่งไหลแล้วเราต้องใส่แมสก่อนแล้วเดี๋ยวเรารีบหนีเข้าไปข้างในกันไป โอเคครับเพื่อนๆตอนนี้เราก็เข้ามาอยู่ข้างในแล้วส่วนองค์พระปฐมเจดีย์อยู่ตรงนี้ข้างในจะมีพระล่วงโรจนฤทธิ์เออถ้าจำไม่ผิดเดี๋ยวเราจะเข้าไปกราบนมัสการหลวงพ่อกันไปเราเดินคือผมบอกเลยว่าคลิปนี้ลงแล้วน่าจะงานจบไปแล้วแต่ผมบอกเลยว่าเขามีกันทุกปีเพื่อนๆมากันได้เว้ยของกินเยอะมากเด็ดๆทั้งนั้นเลยแต่ก่อนหนึ่งคือวันนี้ผมอยากกินแมลงทอดผมจะต้องหาแมลงทอด มาถึงก็เจอของแปลก คือเพื่อนๆอันนี้หากินปกติไม่ได้เว้ยจะเจอตามงานวัดที่นี่แหละ
หลวงพ่อ
โอเคครับเพื่อนๆตอนนี้เราก็มาถึงโซนของ
เออน่ากี่แผ่นนอน
องค์พระล่วงโรจนาฤทธิ์แล้วก็คือคนเยอะมากข้างบนอาจจะถ่ายเยอะไม่ได้ก็อาจจะเป็น
เอาเจ็ดแผ่นเอาเจ็ดแผ่นสาธุสาธุ ครอบครัวใหญ่
เดี๋ยวผมเดินขึ้นไปนมัสการก่อนแล้วเดี๋ยวเราพาเพื่อนๆไปเดินเล่นกันในงานแต่ตอนนี้คือเสียงดัง
ได้ฝากดวงไว้เจ็ดแผ่น เออแผ่นดวง เดี๋ยวนับเหรียญด้วยนะบอกด้วยใส่เท่าไหร่
ผิดพลาดประการใดต้องขออภัยไว้ณที่นี้ก่อนไปกันเลยไป
อ้าว เออวันนี้แผ่นแผ่บารมีทั้งคนละแผ่นกันนะครับ
ไม่มีแบงค์ เอ้เพื่อนๆเดี๋ยวเราไปไหว้กัน
มีเกียรติ
โอเคครับเพื่อนๆก่อนอื่นเราไม่น่าจะได้เข้าไปข้างในเพราะว่าคนเยอะมากเดี๋ยวเรายืนนมัสการข้างนอกเอาแล้วเดี๋ยวเราทำบุญเล็กๆน้อยๆ
เนี่ยขอให้เป็นบุญของท่านขอให้เป็นบุญบารมีของท่าน เนี่ยจึงบอกว่าโชคดีแผ่นดวงใส่บาตรกำลังใส่โสพ่อด้วยนะ
แล้วเดี๋ยวไปตะลุยกันเลย เดี๋ยวขอพรให้แฟนคลับทุกคน ขอให้เดินทางปลอดภัยทำอะไรประสบความสำเร็จทุกคนแฟนคลับทุกคนสุขภาพแข็งแรงนะครับ
แต่วันนี้ขอให้เป็นบุญบารมีหลวงพ่อ ได้ปฏิประกาศประทานพร
ประสบความสำเร็จรวยๆไปเดี๋ยวเราลงข้างล่างกันเลย
ขอให้ตั้งตั้งใจเขียนนะผมรับเหรียญหลวงพ่อด้วยนะ
นี่ เดี๋ยวเราจะมาจารึกชื่อ
เนี่ยโชคดีนะสาธุ
บนผ้าห่มองค์พระปฐมเจดีย์กันเดี๋ยวผมจะเขียนชื่อครอบครัวชื่อช่องแล้วผู้ติดตาม
เออวันขอให้เป็นบุญบารมีนะ ดวงดีอย่างยากเพราะฉะนั้นเปิดโอกาสประสบความสำเร็จ
รวมๆเลยของช่องแบงค์ปี
ขอให้เป็นบารมีให้ได้นะเนี่ยบุญวาสนามาได้เปิดประทานพร
โอเคก็เมื่อกี้อยู่มุมนู้นเสียงมันดังมากเลยผมกลัวแบบพูดแล้วเดี๋ยวขัดแบบคนไม่ได้ยิน โอเคเราจะมาตรงนี้นะก็เมื่อกี้หลังจากที่เราได้นมัสการหลวงพ่อไปแล้วนะเดี๋ยวต่อมาเราก็จะทำการเซลฟี่ซะหน่อยแล้วมาถึงที่นี่แล้วนี่ Oppo เอ เก้าสาม นะฮะ มาพร้อม หกกล้องเอไอ Portrait
ขนาดไหนราคาเท่าไหร่
จุดเด่นของเขาเนี่ยไม่ใช่แค่ดีไซน์เอกลักษณ์ที่บางเบานะ
อ่ะ เออนี่แหละ
มันยังรวมถึงกล้อง
ก็ไปต่อ
หกตัวระบบ
กันก่อน
หก กล้อง เอ ไอ Portrait ไปเดี๋ยวเราจะลองโหมดแรกกันเลย
จบ นะ
โอเคครับเพื่อนๆ หลังจากที่เมื่อกี้ตรงห้อยกระดิ่งอ่ะผมว่าจะไม่ห้อยเพราะว่ามัน
และตรงนี้ไม่ต้องถอดนะครับคุณคนเดียวห้ามถอดรองเท้า
ใช้เวลานานคนต่อคิวเยอะแต่ก็ไหนๆแล้ว
เอาแต่คุณหมุนไปค่อยๆไม่ต้องแรงเดี๋ยวเหนื่อยมากนะจ๊ะ
ปีหนึ่งมีหนหนึ่ง ผมก็เลยจัดกระดิ่งมาเลยพี่สาวบอกไงว่าให้จัดมาก็
เหนื่อย ยิ่งหมุนแรงยิ่งเหนื่อยเอาแต่พอมันเป็นท่าจ้ะ
จริงๆกระดิ่งมันมีไซส์เล็กไซส์กลางแต่ผมจัดนี่ครับ
เออนะจ้ะ
นี่ไซส์ใหญ่ฟังเสียง
นี่แหละเป็นโรคอะไรอาจจะหายใจไม่ทันนะจ๊ะ
ดังเกินดังเกิน แต่ก่อนที่ผมจะไปห้อยกระดิ่งเนี่ยเดี๋ยวผมขอเซลฟี่ก่อนด้วยนี่
ไปเถอะพ่อยายจ้ะเออ ไม่ต้องไปกระตุกกระชากแรงยาสาธุ
Oppo เอเก้าสาม นะฮะนี่คือผมบอกเลยว่า Oppo เอเก้าสาม เขามีดีที่กล้องจริงๆครับเพราะว่าอะไร
ถึงตั้งเป้าไปทางก็ถวายเป็นพุทธบูชา
เขามาพร้อมกับกล้องหลังสี่ตัว กล้องหน้าอีก สองตัวเอ๊ก่อนอื่นนะผมขอถ่ายรูปด้วยโหมดนี้ก่อน
เป็นวัดที่มาเรื่อยๆนะจ๊ะ
Dual Lens Bokeh
ประตูหมู่มา
นี่ฮะ
เราจะพึ่งพาอาศัยใครก็ให้ที่พึ่ง
คือ bokeh ยังไงคุณดูข้างหลังดิ คือเห็นไฟข้างหลังมันมันจะนวลๆหน้าเราจะชัดๆเห็นแล้ว
เออมันมีประโยชน์เยอะ
เดี๋ยวก่อนอื่นเราต้องเซลฟี่เอา
ป้องกันปกปักรักษา ท่านชื่ออะไรแท้อะไรนามสกุลอะไร
อ่าเป็นไงเพื่อนๆเห็นกันไปแล้วและที่สำคัญเพื่อนๆ
ต่อไปนี้เป็นลำดับเป็นชั้นเป็นลำดับ
คือกล้องตัวนี้มันดีอย่างหนึ่ง มันมีโหมดนี่ด้วยเป็น
ยังไม่ได้ทำท่าน
เอ ไอ Beauty สองจุดศูนย์คือสามารถนี่เลย
พรุ่งนี้มีอีก แต่ว่า
ทำให้หน้าเล็กลงได้โอ้โห
งานที่การนั้นไม่มีนะจ๊ะ
หน้า slim เฉยงงอ่ะงงเนี่ยดู
ใครจะทำช่วงนี้
โอ้โห คือมันสามารถปรับได้หมดเลย แต่ผมนี่
เพื่ออุทิศต่อต่อไปเลยจ้ะ
ตาเล็กตาโต คือทำได้หมด คือผมบอกเลยว่าตัวเดียวจบ
งานคืนนี้งานพรุ่งนี้ยังมี
คุณไม่ต้องไปเข้าแอปรูปเลยนะ คืออันเนี้ย
ตั้งแต่เช้าจดเย็นนะก็ยังมีอยู่
มีให้ในกล้องแล้ว ก็ไปลองใช้กันดูครับ แต่ก่อนอื่นเดี๋ยวขอรอต่อคิวดูคิวกันดิโอ้โห
เมื่อกลางคืนก็งาน เดี๋ยวจะมาบูชากันพรุ่งนี้เขาบอกว่าให้อยู่ดี
โอเคครับเพื่อนๆ ตอนนี้ก็ใกล้จะถึงคิวแล้วยืนรอนานมากแต่ไม่เป็นไรครับเพื่อ
คิดดี ทำดีนะก็เป็นมงคลแก่เรา
ความดีเราทำได้ เดี๋ยวขอจบก่อน
เพราะคนดีก็คงจะเป็น
อนุโมทนาบุญกันด้วยนะทุกๆคน
เชิญได้เลยครับตรงนี้ขอบคุณมากคุณจ๋ารองเท้าไม่ต้องถอดนะครับ
จะส่งกระดิ่งเนี่ยขึ้นไปถึงยอดบนนู้นเลยประดับเป็นปีทั้งปีหนึ่งเปลี่ยนครั้งหนึ่งไม่รู้ไม่แน่ใจ
ใส่ไว้เลยนะครับเพราะว่ากับที่สายบุญนะคุณจ๋า
แต่ก่อนหนึ่งนี่ Oppo เอเก้าสามเขามีโหมดถ่ายวิดีโอแบบโฟร์เค Ultra Steady
นี่ละคุณเริ่มใสในระฆังดังก็มา
แต่ตากล้องถ่ายไหวปะ ถ่ายไม่ไหว
เอาเชิญด้านบนนะจ๊ะ
ไม่เป็นไรเดี๋ยวผมหาสาวแถวนี้ถ่ายให้
และต่อสายบุญกันสืบต่อไปจ้ะ
เดี๋ยวผมหาสาวแถวนี้ถ่ายให้ เดี๋ยว จะถ่ายวิดีโอตอนที่เราหนุนกระดิ่งเนี่ย
อันนี้มาแล้ว แล้วก็กระเบื้องอย่างเดียวนะพ่อคุณ
ขึ้นไปข้างบนเออว่าเป็นไง แต่ตอนนี้ผมเจอหนูเห็นนั่งอยู่คนหนึ่ง
เออทำบุญบ้างเท่าไหร่ก็ได้นะจ๊ะเท่าไหร่ก็ได้
เยอะ เขาแอครอด้วยเราก่อนอื่นหาหาสาวถ่ายก่อน
และ กันอันตรายทั้งหลาย
น้องครับน้อง
สัพพทุกข์สัพพโศกสัพพโรคตรงนี้ละราไกล
น้อง ถ่ายให้หน่อยครับ เดี๋ยวเดี๋ยวถ่ายวิดีโอ
สัพพะที่ก็อยู่นี่สบายใจดี
โอเคครับก็เจอน้องๆที่รู้จักถึงคิวผมแล้ว
การดังที่มีเราก็แวะไปเลยจ้ะเราเอาบุญไปฝากคุณบิดา
ตื่นเต้นอ่ะ
มารดาด้วยส่วนกุศลผลถนอม ให้ญาติสนิทมิตรสหายก็พี่ท่านที่เดินทางมาได้ยินเสียงประชาสัมพันธ์ตรงนี้จ้ะ
เอาถ่ายให้เขาลงหน่อยนิดนึง โอ้ย
เขาบอกว่าที่นี่จะปกรถไฟก็ไปถึงทาง
เมื่อไหร่จะถึงอ่ะถึงแล้วอ๋อถึงแล้ว ติดตามติดตาม ขอบคุณมากมากครับ
ถ้าไฟจะเผ เขามีนะ
โอเคครับผมก็ถ่ายเสร็จเป็นที่เรียบร้อยก็
ขอขอบใจขอบคุณมากมากจ้ะ
ขอบคุณน้องมากฮะอุตส่าห์มาให้
ได้สร้างบารมีเป็นที่เสร็จสับเรียบร้อยแล้ว
น้องน้องชื่ออะไรครับ อาย่าครับอาย่า
รองเท้าไม่ต้องถอดนะครับรองไม่ต้องถอดจ้ะนะ
รู้มึงรู้ว่าใครฮะ ช่างมันน้องน้องผมน้องผมวันนี้เขามาช่วยถ่ายเออโอเคครับเมื่อกี้น้องอาย่าก็มาช่วยถ่ายแล้วเขาก็ไปเดินเล่นของเขาแล้วก็ไปแล้วนะฮะโหมดที่น่าเซอร์ไพรส์มากในกล้องโทรศัพท์ที่ผมไม่คิดว่าน่าจะมีปรากฏว่ามีใน Oppo เอ
อ่าใช่ หายใจไม่ จ้าเอ้ยหายใจไม่ทัน เรื่อยๆครับครับวันนี้เหือไปเรื่อยเก่งไม่หน่อยนะครับเก่งเรื่อยๆไป
เก้าสามภาพชัดมากนี่เพื่อนๆดู
และเวลาดังทำความ
คลิปเมื่อกี้ที่ผมให้น้องอาย่าถ่ายไว้
ไม่เดียวนะ
โอ้โห
นี่แหละอันนี้ก็เป็นอันตราย
ภาพชัดมาก ดูดิ
เราสองออก
เห็นไฟเห็นรายละเอียดเห็นเชือกหมดเลยคือผมบอกเลยว่า
เสียงของเราขอ
ครบจบในที่เดียวทริปสายบุญตรงนี้ก็จบลงแล้ว
จบอธิษฐานจ้ะ
เดี๋ยวเราไปเป็นสายกินสายเที่ยวสายเล่นสไตล์เราดีกว่าก็เมื่อกี้ก็ขออนุโมทนาบุญสำหรับทุกคนที่มาทำบุญในวันนี้ฮะก็ขอให้ทุกคนสุขภาพแข็งแรง
ขอนอบน้อมแด่พระผู้มีพระภาคเจ้าเรา กราบพระพุทธองค์ปราบปลื้มในดวงจิต
รวยๆเฮงๆมีแต่เงินมีทองไหลมาเทมาอะไรไม่ดีก็
เพ่งพินิจดูว่ามีค่าล้ำบรรจงกราบไปซึ่งพระธรรม
ให้มันหายไปจากชีวิตนะฮะ แล้วก็ขอผลบุญนี้จงถึงทุกคนด้วย แบ่งบุญครับแบ่งบุญสาธุเอาไปเลยทุกคน โอเคไป
มีค่าล้ำนำสัตว์โลกพ้นทุกภัย
เดี๋ยวเราไปเจอกันข้างล่างเลย ทางของผมแล้วหิวเต็มทนแล้วเจอครับไปก่อนเราจะออกจากพระร่วงโรจนาฤทธิ์เราก็ขออนุญาตถ่ายรูปเก็บไว้เป็นที่ระลึกและที่สำคัญครับใน Oppo เอเก้าสามยังมีโหมด
เปิดโอกาสในตัวของท่านนะคนเราถือว่าดวงดีบารมีสูง
Ultra Wide หนึ่งหนึ่งเก้าดีกรีก็คือหนึ่งร้อยสิบเก้าองศาอยากรู้ว่ามันต่างยังไงเดี๋ยวผมจะถ่ายแล้วไปดูเทียบนะ
ดวงใครดวงมันนะ วันลองสุดท้ายสะเดาะเคราะห์ต่ออายุ
อันนี้คือแบบปกติ
คนเรานะถ้าดวงดีทำอะไรก็จะดีไปหมด
อันนี้คือปกติ แต่พอเป็น Ultra Wide
ถ้าดวงไม่ดีก็ติดขัด เพราะฉะนั้นวันนี้ขอให้สาธุสาธุ
ดูดิ คนละเรื่อง คือผมบอกเลยว่ามันกว้างขึ้นมากจริงๆครับผมไปนี่เดี๋ยวดูมุมนี้เดี๋ยวเราจะต้องไปเดินลุยกันตรงนู้น เห็นไหม โอ้โห ผมบอกเลยหนังชีวิตคนเยอะมากก่อนหิวมากเลยแต่ของกินที่ผมอยากจะกินวันนี้ผมจะต้องได้กินแมลงทอด
จงอธิษฐานให้ดีนะเพราะว่าทางวัดไม่ได้ผูกดวงกันทุกวันทุกเดือน เออนี่แหละโชคดีแล้วนะ
นกกระทาย่าง
เนี่ยสาธุสาธุ
ไป ไปหากันโอเคครับเพื่อนๆตอนนี้เราก็มาถึงสิ่งที่ผมอยากกินแล้วเมื่อก่อนผมชอบกินมากเขาเรียกว่าขนมลาป่ะเออขนมลา พอเขาเทแป้งลงไปอ่ะเขาจะม้วนมันเรียกว่าขนมลามันมีสองแบบมันมีแบบกรอบกับแบบนิ่มคือจริงๆถ้าจำไม่ผิดเป็นของคนใต้เว้ยมันเป็นขนมที่หาได้ที่ใต้แต่ผมรู้จักมันก็เพราะงานพระปฐมเจดีย์ตอนเด็กๆน่ะเดี๋ยวเราซื้อกลับบ้านสักห่อหนึ่งเอาแบบนิ่มชอบแบบนิ่มอร่อย ก็ซื้อเสร็จแล้วนี่เป็นแบบนิ่มเดี๋ยวเราค่อยไปกินทีเดียวเลยหรือกินเลยดีวะ
ลองชิมดูหน่อย
ไหนๆขอชิมหน่อยขอชิมหน่อย มันก็อย่างเงี้ย อืมมันอย่างไรกินแรกๆมันจืดไปพอเคี้ยวไปเรื่อยๆมันจะหวานแล้วมันจะหอมกลิ่นไข่ โอเคครับมาเจออีกร้านหนึ่งอันนี้ไม่รู้ชื่อร้านอะไรไม่รู้เป็นปลาหมึกเว้ยหมึกสายโอ้ โหหมึกเยอะมากคือเดี๋ยวผมจะสั่งมากินเล่นแบบออเดิร์ฟออเดิร์ฟแค่ห้าสิบบาทพอหมึก น้ำจิ้มเด็ดมากไปเดินเดินต่ออืม แต่เรามาซื้อน้ำมะพร้าวคือเผ็ดมากกินปลาหมึกเมื่อกี้ขอหนึ่งลูกครับเดี๋ยวพี่เฉาะพอไหวป่ะ อ่ะเฉาะไม่ไหวใช่ไหมเราต้องใช้สันมีดตีเว้ย มันจะเร็วมาก เสร็จแล้ว โอเคครับเราก็ซื้อมะพร้าวแก้เผ็ดไปแล้วเดี๋ยวเราจำได้เราบอกเราจะซื้อนกกระทาตรงนี้เดี๋ยวเราไปซื้อนกกระทากัน อืมมันก็น่ากลัวนะตัวเท่าไหร่พี่ ครับ เขาบอกว่ากินหัวได้ฮะ เออเอออร่อย นี่ คืออยากกินมากอันนี้น่าจะต้มอันนี้น่าจะทอดมีไข่ไหมครับไข่เต็มท้องตัวยี่สิบเพื่อนๆเรามาเจอไข่ปลาหมึกทอดอันนี้คือของขึ้นชื่อตามตลาดต่างๆมันมีหมดอ่ะอันนี้ผมสั่งไข่ปลาหมึก สั่งแบบราดน้ำจิ้มคนกินมันกินไม่เผ็ดนะนี่ครับเจอของประจำของแปลกประจำนครปฐมเลยคือนครปฐมมันจะมีฟาร์มจระเข้แล้วนี่เจอเนื้อจระเข้ไม้ละสิบบาทเอง ถูกมาก
จระเข้ย่างไหมคะไม้ละสิบบาทค่ะ อร่อย อร่อย น้ำจิ้มรสเด็ดค่ะ
ครับผมเจอร้านแมลงแล้วอยู่ คือร้านนี้คนเยอะมากเว้ยเป็นเจ้าเก่าเจ้าแก่ มันเหลือน้อยแล้วเรามาช้าไปแมงดาไข่สองตัวแล้วตั๊กแตนทอดอีกสักยี่สิบแล้วเดี๋ยวเราไปหาที่นั่งกินกันโอเคไปเดี๋ยวเราไปเจอตรงนู้นเลยไม่ไหวแล้วร้อนมากเจอกันนะบ๊ายบายโอเคครับก็เดินซื้อของเสร็จแล้วลืมบอกว่า Oppo เอ เก้าสาม อ่ะฝาหลังถูกดีไซน์โดยเคลือบ Shiny Matte นะไว้ป้องกันรอยนิ้วมือคือแบบดีมากมือผมมันเนี่ยรูดยังไงก็ไม่มีรอยนิ้วมือเห็นนะ คือดีมากเดี๋ยวเรานั่งกินกันตรงนี้เลยเดี๋ยวสักแป๊บหนึ่งแบบนี่ครับเพื่อนๆกินตั๊กแตนกัน แล้วลืมบอกนี่เมื่อกี้ระหว่างทางเดินเจอร้านหนึ่งเหมือนกันมีแมงดาทอดด้วยแมงดาไข่ทอด คือผมบอกเลยว่าผมตามหามันมานานมากเลยเคยกินแมงดาไข่อย่างนี้ตอนประมาณอายุประมาณสิบสองขวบเกือบไม่ได้กินแล้วเมื่อกี้แกะให้ดูว่าไข่มันเยอะขนาดไหน ดูดิ ไข่ทั้งนั้นเลยนะ นกกระนกกระทา นี่ โอ้ฟินอร่อยมันจะหวานหวาน กระดูกก็เคี้ยวได้นะไก่พวกนี้ถูกมาก โอเคครับผมทางนี้ทางนั้นก่อนเราจะไปเดินต่อก็ขออนุญาตขายของนี่คือหลังจากที่ผมเดินมาอันนี้จากการใช้จริงเลยนะลืมเลยว่าตัวเองพกโทรศัพท์เพราะว่ามันบางและเบามากแล้วหน้าจอเขามาขนาด หกจุดสี่สาม นิ้วนะฮะเป็นหน้าจอ Full เอช ดี Super AMOLED โหงงละสิ AMOLED คืออะไรไป search เน็ตดูคือบอกเลยว่าของดีบอกต่อแล้วก็นี่ดูหน้าจอดิเต็มขนาดนี้แล้วก็นี่มีกล้องเล็กๆแค่ตรงนี้คือแบบคุณสามารถจับจ่ายใช้สอยพื้นที่หน้าจอได้แบบเต็มกำลังอ่ะคือแบบมันเล็กมากคือดีอยากจะรู้ชื่อภาษาอังกฤษก็คือมันเป็น Mini Dual Punch Hole Display ยาก็คือไอ้เจ้ากล้องสองตัวนี้นะฮะก็ลืมบอกอีกโหมดหนึ่งมันมีอีกโหมดหนึ่งเพื่อนๆเขามี Night Mode ครับเพื่อนๆตรงนี้มันมืดใช่ไหมสำหรับเจ้ากล้องตัวนี้คุณหมดปัญหาเลยนะเวลาคุณไปเที่ยวที่ไหนแล้วมีแสงน้อยคุณอยากถ่ายรูปนี่ครับเขามาพร้อมกับโหมด เอ ไอ Super Night Portrait คือมันดียังไงคือเพื่อนๆไปถ่ายในที่ที่แสงน้อยอ่ะหน้าคุณจะสว่างมากเดี๋ยวคุณขึ้นภาพตรงนี้แล้วไปเทียบกับในกล้องตรงนี้แม่งสว่างมาก เนี่ยสี่นิ้วเนี่ยดู เนี่ยเอาแบบย้อนแสงก็ได้ย้อนแสง เนี่ยดูดิเห็นตากล้องเห็นหมดผมบอกเลยว่าโคตรชัดสว่างมากก็เดี๋ยวเราไปสนุกกันต่อตรงซุ้มกิจกรรมนะอยากเล่นแล้วตากล้องอยากเล่นเต็มคนแล้วโอเคครับไปเดี๋ยวเราไปปาโป่งยิงปืนกันเจอครับเพื่อนๆบ๊ายบายโอเคครับเพื่อนๆหลังจากที่เมื่อกี้เราเดินมาตอนนี้เราก็เจอโซนที่เขามีของเล่นแล้วแต่นี่ดูวิวดิเห็นปะสวยมากเลย แสดงว่ามันต้องมีอภินิหารอะไร ไหว้ก่อนโอเคก็ไปปาโป่งยิงปืนกันแล้วไม่ไหวแล้วอยากระบายอารมณ์โอเคครับเพื่อนๆก็เมื่อตะกี้นี้เดินมาเพราะว่าในวัดเขาไม่ให้มีปาลูกโป่งกันมันมีแต่พวกยิงปืนแล้วพวกนี้ผมเลยเดี๋ยวจะมาลองความแม่นยิงไอ้ปืนนี่ดูยิงปืนสั้นกับปืนยาวมาเดี๋ยวเรามาดูกันว่าเราจะทำได้หรือเปล่า ถามว่ามีคนได้บ้างยังพี่เขาหัวเราะ <laughs> เอออ่ะเรามาลองปืนสั้นกันก่อนว่าเราจะรอดหรือเปล่า ได้ป่ะพี่ ไม่ได้เหรอ ไอ้ยา
ต้องดาวหายหมดเลย
มันคือถ้ามันอ๋อมันต้องดาวกระจุยไปหมดเลย
ต้องหายแบบหมดเลย
เนี่ยเดี๋ยวก็เล่นมันไม่มีอะไรเล่นอ่ะพวกนู้นมันก็ชิวๆลองกันนี้ด้วย
ขอดูเป้าหน่อยค่ะ
ดูเป้าใช่ไหมครับรู้ๆกันอยู่ครับ คือปืนยาว ปืนยาวนะ นี่คือปืนสั้น เกือบได้โอเคครับมาเจออีกร้านหนึ่งอันนี้เป็นร้านยิงตุ๊กตาเลยนะเตยกบาลเราไม่รู้อันนี้ยิงได้แล้วเดี๋ยวเอาไปแจกแฟนคลับโอเคอะ จะยิงประมาณสิบสองลูก แต่ลูกไม่ต้องแน่นนะ
ก็เด้งกลับ
โอเคครับเพื่อนๆผมได้สิบตัวเดี๋ยวผมให้ตากล้องลองยิงเผื่อจะได้อะไรดีๆแต่อันนี้ เอาไปฝากน้องๆคงไม่ได้ใช้เลยมันตุ๊กตาล้มลุกเข้ามาไปโอเคครับเพื่อนๆก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วเมื่อกี้ยิงปืนตอนแรกจะห่อให้แฟนคลับเว้ยแต่พอแรกแล้วมันได้ชิ้นเล็กๆแล้วมีเด็กแถวนั้นเลยเอาให้เด็กไปเออเลยไม่ได้ไปแจกแฟนคลับก็ให้น้องเขาไปก็ครับผมคลิปนี้อาจจะมีอะไรเล็กๆน้อยๆบ้างนิดหน่อยขอบคุณผู้ใหญ่ใจดี Oppo เอ เก้าสาม นะมีสองสี สี่ห้า ชั่วโมงอ่ะถ่ายคลิปเหนื่อยมากก็ พยายามเต็มที่ครับถ้าเกิดผิดพลาดประการใดอะไรก็ขอโทษไว้นะที่นี้แต่ที่รู้ๆคลิปนี้มีแต่บุญเอาบุญไปฝากเพื่อนๆทั้งนั้นเลยก็ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กด subscribe แล้วกดกระดิ่งติดตามแต่ถ้าไม่ชอบนะกดไม่ชอบมาเลยผมจะได้รู้ก็ขอบคุณทุกคนมากๆครับแล้วเจอกันคลิปต่อไปบ๊ายบาย